ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ที่ติดตามสูตรเลขเด่น งวดที่แล้วเด่นมากสุดก็คือ1กับ2นะครับ1กับ2ที่เรา คำนวณให้ดูนะครับ หลายงวดนะครับ นะที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออกก็คือ261 261 รางวัลที่1นะครับ จุดนี้เดินดีอย่างไรทางเดินของมันนะครับมาดูนะครับ นะฮะ จะมีข้อมูล ชุด ที่เราสรุปไว้ให้ นะครับทางเดินของมันก็เป็นแนวนี้นะครับ นะ ก็ดูนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้มีความโชคดี กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นะกดติดตามก็หมายความว่า ได้สูตรก่อนใครนะเห็นก่อนใครนะครับก็จะมีสูตร ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับสูตรเก่าผ่านไปสูตรใหม่ก็ลงให้ทุกงวดนะครับ ทางเดินก็คือรางวัลที่1ตั้งแต่1 เมษายนถึงปัจจุบันนะครับ นะแล้วก็เลขท้าย2ตัว แล้วก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายให้เรียงอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ก่อนบวกก็ให้เอาตำแหน่งนี้นะครับที่วงตัวสีแดงนะครับนะคือเลข2เลข0เลข5ถ้าเราบวกรวมแต้มกันแล้วมันได้เลข7 7บวกอีก9ก็เป็น16นะครับและให้เราเพิ่มแต้มไปเป็น7 6กับ7นะ1 เมษายน 16 เมษายนออก7 8 7คือเลขเด่นมันจะมาอย่างน้อย1ตัวทุกงวดนะครับ นะแต่โชคดีงวดที่แล้วมาทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็เอา อีกตัวไปเสียบก็จะได้เป็น3ตัวนะครับ นะงวดที่2นั้นก็จะเป็น2เป็น3 2ก็เพิ่มเป็น3ออก2 7 2อันนี้คือทางเดิน ในตำแหน่งนะครับเดี๋ยวดูวิธีการจับคู่2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับตรงนี้8กับ9งวดที่3ออก5 7 9งวดนี้ถ้าใครได้ดูข้อมูลชุดนั้นก็5 7 9ตรงๆนะครับแถมเลขเด่นนะครับ นะฮะ <coughs> แล้วก็6กับ7ออก9 7 2 <coughs> ที่ผ่านมานะครับเด่นเลข7มาเลข7นะครับ นะงวดต่อไปก็บวกรวมแต้มกันได้0เพิ่มเป็น1นะครับออก8 6 1มาหมายเลข1นะครับ บวกรวมแต้มกันได้7ก็เพิ่มเป็น8ออก5 1 7นะ งวดนี้ก็ทุกคนนะครับ ที่ดูก็นะเลขเด่นนะครับ <coughs> งวดนี้ก็2กับ3ออก725นะครับ725นะครับ นะครับแล้วก็ งวดที่ผ่านมางวดที่8นะครับนะ1 สิงหาคมที่เราคำนวณให้ดูก่อนออกนะครับ นะก็เลขเด่นก็ได้1เพิ่มเป็น2นะครับ1เพิ่มเป็น2ชุดนี้คือ มันทางเดินคนละชุดกันนะครับนะออก2 6 1 2 6 1ก็มา1มา2มาทั้งหมดนะครับ นะฮะและงวดหน้านี่ทำไมบอกว่างวดที่9เนี่ย1กับ2มาจากตรงไหน ก็มาจากตำแหน่งที่มันออกมาแล้วนะครับ นะตำแหน่งที่เราจะวงไว้ให้ก็คือ ตำแหน่งนี้หมายเลข2หมายเลข6หมายเลข3หมายเลข0ให้เราบวกรวมแต้มกัน นะครับ2บวก6เป็น8 8อีก3ก็เป็น11คือ1 1อีก0ก็เป็น1นี่แหละคือที่มาของมัน นะครับได้1นะเพิ่มแต้มเป็น2ระหว่างเลข1กับ2นะครับก็รอผลออกนะครับรอผลออกงวดวันที่16 สิงหาคมนะครับ นะงวดวันที่16 สิงหาคมจะออกเลขอะไรนั้นก็ สำหรับท่านที่อยากจะได้ชุด2ตัว3ตัวก็ ทักมาทางไลน์ ID Line 0659670918 พิทักษ์สูตรหวยนะครับเป็นแนวทางวิธีการเลือก การเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ก็มีชุด2ตัว <coughs> ชุด2ตัวลอตเตอรี่รัฐบาลวิธีการจับคู่กันมาดูนะครับ นะ <coughs> มีหลากหลายสูตรนะครับที่จะมาคำนวณให้ดูนะครับ นะ อย่างชุดนี้เป็นชุดที่ สรุป <coughs> ส่งให้สมาชิกทุกท่านนะครับคัดพิเศษนะชุดใหม่ นะครับเวลาบวกก็ให้อ่านข้อหัวข้อนะหลัก10หลัก10นะครับนะหลัก10แล้วก็หลักหน่วยก็เพิ่ม1แต้ม นะเพิ่ม3แต้มคือตำแหน่งนี้บวกรวมแต้มกันนะครับอย่าลืมนะครับ นะฮะ6บวก6เป็น12บวกอีก1เป็น13บวกอีก6ก็เป็น19 9ถ้าบวก3นะครับบวก3ทุกครั้งก็เป็น12บวกอีก3เป็น5 9 2 5มา1ตัว มา1ตัวนะครับ นะสำหรับตัวตัด7บวก52ตัวตัดนี้ให้บวก5ทุกครั้งนะครับอย่างนี้มันจะชนแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวอันนี้ก็เรียกว่า ใช้2สูตรครับมันจะชนเหลือตัวเดียวนะครับ <coughs> นะเวลาบวกครั้งต่อไปตำแหน่งนี้ เลขท้าย2ตัว17เป็น8บวกอีก0ก็เป็น8 8 9 0อันนี้เพิ่มไปครั้งละ1แต้มทุกครั้งนะครับเป็นแนวทางนะครับนะชุดนี้ ที่ลงให้ดูก็คือมันเป็น ชุดที่สรุป ยังไม่เคยผิดชุดนี้ดูนะฮะ890สูตร2ตัดนะครับ9บวก54อย่างนี้ชน9นะครับนะหมายความว่าบวก5ตลอดนะครับชุดตัด นะชุดตัด7บวก5 12 2บวก5เป็น7 9บวก5 14ชน 9 อย่างนี้ 9 ตัวเดียวนะครับ นะชน 9 ตัวเดียว นะฮะในการเสี่ยงโชคในครั้งต่อไปก็ 29 29 <coughs> เป็นแนวทางนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 29 29 เลขท้าย 2 ตัวนะครับ นะมา 2 มา 9 ถ้าเราจะบวกครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะครับคำเฉลยก็คือตำแหน่งนี้ 7 1 2 ก็ได้ 8 ได้ 10 ได้ 11 คือ 1 นะครับ 1 ก็บวกทีละ 3 เป็น 4 บวก 3 7 บวก 1 4 7นะมา 1 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ตัวตัดเฉพาะสมาชิกที่เรา เฉลยให้เท่านั้นนะครับ มันจะเหลือคู่เดียวชุดเดียวนะครับ2บวก5เป็น 7 อย่างนี้ชน 7 ตัวเดียวนะครับ นะเพราะฉะนั้น นะก็เลือก 7 ตัวเดียวนะครับ นะ7มาคู่ก็เลขอะไรก็ฝั่งนี้หลักหน่วย 7 2 9 ก็ได้ 18 890 เพิ่มไปทีละ 1 แต้มนะครับ อย่าลืมนะ ก็ตัวตัดก็ให้บวก 5 ทุกครั้ง5บวก50 คือ 0 ถ้าได้0บวก5ก็คือ 5 ก็เรียกตัวแทนนะครับนะอย่างนี้มันชนตัวเดียวนะครับ นะสูตรนี้แม่นดีอย่างไรก็ลองไปเช็คดูนะครับ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่ได้ไปแล้วก็ลองทำดู นะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ก็นะครับ7070 ฝั่งนี้หลัก 10 ฝั่งนี้หลักหน่วยนะครับ ถ้าชนแล้วก็เหลือหลักละตัว นะครับ จากงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 16 กรกฎาคมออก 7070 มา 7 มา 0 นี่คือเป็นสูตรที่ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามก็จะได้ก่อนใครนะครับนะกดไลค์กดแชร์ นะครับพอออกมาแล้วเราคำนวณใหม่นะครับ รางวัลที่ 1 ที่ออกมาแล้ว 2 ตัวออกมาแล้วก็มาตั้งเหมือนกัน แต่ตัวบวกก็อย่าลืมนะตัวที่วงไว้ นะครับ 5 2 เป็น 7 บวกอีก 7 เป็น 14 4 อีก 2 ก็เป็น 16 6 9 2 ให้บวกทีละ 3 นะครับ6บวก3ได้9บวก3 12 6 9 2 นี่ก็เรียกว่า ครั้งละ 3 แต้มนะครับ ตัวตัดก็ยัง เฉลยให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ นะ6บวก51คือ 1 ถ้า1บวก5ก็เป็น 6 นะครับ อย่างนี้มันชนตัวเดียวคือเลข 6 นะครับ นะเราก็เอาตัวเดียวไป นะครับ นะฮะ ก็มาดูนะครับฝั่งนี้หาหลักหน่วย 1 7 0 ก็ได้ 8 ก็ 890 890 นะครับ นะ890 มา 1 ตัว ตัวตัดก็4บวก5เป็น 9 9บวก5 14 ก็ชนเลข 9 ตัวเดียว นะครับ อย่างนี้นะครับ นะก็ใส่ 9 ตัวเดียว อย่างนี้นะครับ นะถ้าเราจับคู่กันฝั่งนี้ 6 ฝั่งนี้ 9 ก็ 6 9 6 9 นะครับนะผลที่ออกได้ก็คือ 6 9 6 9 เลขท้าย 2 ตัวลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ นะเวลา ทำงวดต่อไปพอออกมาแล้วก็รางวัลตั้งลงนะครับ 9 6 2 9 6 15 อีก 6 ก็เป็น 21 อีก 1 ก็เป็น 19 29 9 2 5 บวกทีละ 2 แต้ม3แต้มนะครับ9บวก3 12 2บวก3เป็น 5 9 2 5 ในงวดที่ยังไม่ออกนะครับนะสำหรับตัวตัดก็แอดไลน์ทักไลน์นะฝั่งนี้หลักหน่วยนะครับ1 6 9 ก็ได้ 16 6 7 8นะมา 1 ตัวนะครับ6 7 8 มา 1 ตัว อันนี้ถ้ามาคู่ก็เลขอะไร 9 9 6 9 7 9 8 นะครับนะฮะถ้า 2 มาก็ 2 6 2 7 2 8 นะครับนะดูให้ดีนะครับ ถ้า 5 มาก็ 5 6 5 7 5 8 เลขชอบเลขสวยในงวดต่อไปนะครับ เป็นแนวทางวิธีการเลือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับตัวตัดชุดเดียวเบอร์เดียวนั้น ฝั่งนี้ตัดหรือละตัว ก็ให้เพื่อนๆทักมานะครับ ทักมาได้ทั้งชุด 2 ตัวท้ายลอตเตอรี่รัฐบาล และก็ชุด3ตัวรางวัลที่1นะครับมีหมดนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ชุดนี้นะครับ ก็นะแอดไลน์ทักไลน์ก็ 0659670918 พิทักษ์สุดหวยนะครับนะเป็นแนวทางวิธีการเลือกการเสี่ยงโชคนะครับนะลอตเตอรี่รัฐบาลเท่านั้นนะครับนะฮะนะก็ขอให้มีความโชคดีทุกๆท่านนะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ